นี่คือ
เนี่ยที่ถ่ายเลยนี่ครับ
กดแล้วใช่ไหม
อันนี้ของพี่นะ
ครับผมพี่นัทครับ
ของพี่ <laughs> ของลูกค้านะครับไม่ใช่ของผม
<laughs>
แกซื้อมา100 เอ้ย220
220ครับ
อ๋อ20 บาทนะครับ
ใน Lazada
มีช่วงเป็นส่วนลดมั้ง
เป็นช่วงโปรช่วงส่วนลดฟรีค่าส่งแล้วก็ช่วงที่เราสะสมเงินแบบเงินคืนอะไรไว้อะครับ
ใช่ รุ่นนี้หลอดใหญ่ด้วย ก็คือเป็นที่วัดความหวาน ยี่ห้อเดียวกับที่ผมซื้อต้องผมซื้อในเฟซมัน290รวมค่าส่ง350
ครับ
บาท
อืม
ทุกวันนี้ นี่พี่ใช้อย่างงี้
ครับ
จริงๆมันวัดความเค็มได้ด้วยนะแต่ผมไม่เคยวัดผมวัดแต่ความหวาน
ครับ
นี่บีบปึ๊บนี่
อืม
มาให้พี่ก็หยอกลงไป
ครับ
แปะ แล้วพี่ก็ เดี๋ยวนะ ทิ้งก่อน พี่ก็นี่
ครับผม
แป๊ก
อืม
พี่ก็ส่องดู
ครับ
เดี๋ยวผมส่องก่อน พี่ส่องดูนี่พี่ส่องดู
<laughs>
แถบสีขาวมันจะขึ้นไปเห็นไหม เห็นขีดไหม พี่มองเห็นไหม มันจะมีระดับหมายเลขแล้วก็ไอ้แถบที่ว่า แถบพื้นสีขาวกับพื้นสีฟ้า
อืมอืม
เห็นยัง
เห็นไหมเห็นไหมความเห็น
20พี่ต้องเป็น พี่ต้องแนบเลย อ๋อมันอยู่ที่เลนเดี๋ยว ไอ้หามาด้านมืดหามาด้านสว่างถูกละ23พี่
23เหรอ
23เอาเดี๋ยวผมเอากล้องส่องเข้าไป
23นี่ถือว่าหวานนี่ได้ใช่ไหม
กล้องมาส่องยากมาก
อืม
เดี๋ยว กล้องมาส่องนั่นเห็นไหม
โอ้ ครับเห็นละเห็นละโอเค
เกิน20ขึ้นไปนั่น
อืม
ประมาณ23
ครับ
หวานดีครับ
ถือว่า
10 17 18นี่ก็หวานแล้ว
<laughs>
23หน้าแรงนี่ยังไงก็หวานหวานปี๊ดเลยแหละ
แสดงว่านี่คือกินเพียวๆได้ต้องใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งบางคนก็ชอบหวานยิ่งคนอีสานนี่ชอบหวาน
ครับ
ก็ อ้อยหน้าแรงครับธรรมดา20ขึ้นอยู่แล้ว20 บิกสักถ้า สัก18 บิกเนี่ย18 19เนี่ยใส่น้ำแข็งได้ละ
ครับ
ครับ
18 19 เลย
ถ้าสัก 16 17เนี่ยกินเพียวๆกำลังดีเลยครับกินเพียวๆกำลังดีแต่ว่าถ้ามันสัก19ขึ้นไปเนี่ยผสมน้ำแข็งได้เลย
อืม ครับ
หรือไม่ต้องผสมก็ได้แต่ขอมันเย็นๆหน่อย
ผมแช่เย็น
แช่เย็น ความเย็นอันนี้ส่วนตัวนะความเย็นมันจะเพิ่มอรรถรส
ในการดื่มนะในการดื่มเออใช่ใช่ครับ
ครับ ใช่ครับเพิ่มอรรถรสน้ำอ้อย แต่คนต่างชาติยิ่งคนเป็นพวกแขกเขาไม่กินเย็นเลยเด้เวลาผมไปขายมีพวก อิสลามอะไรอย่างนี้ที่เขามาตลาดเขาจะให้คั้น
คั้นให้ใหม่เลยเอา
เอาขอเอาใหม่หน่อย
เอาอุณหภูมิเท่านี้
<laughs> ใช่ แมวน้ำแข็งเลยถ้าเป็นคน
อืม
พวกแขกพวกอิสลาม
ครับ
นี่นะครับนี่เครื่องวัดความหวานนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ว่าเรียกแต่ชื่อเครื่องวัดความหวาน อะไรเนี่ยอะไรมิเตอร์นะ รีอะไรเนี่ย reflect ใช่ไหม มันอ่านว่าอะไร
โล portable ไหมครับคล้ายๆคำว่าโพกไหมวัดความหวาน
นี่ เหรอ
ครับ
ลายตาเลย
อืม
แล้วของจีน
ครับ
เนี่ยถ้าใคร หานำเข้ามาราคาถูกๆมาขายได้ขายดีเลยนะเครื่องแบบนี้แต่มันนำเข้าไม่ค่อยมีใครนำเข้ามาขายหายากมากเลย
หายากครับไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอกแต่นี้จีนตีตลาดหมดแล้ว <laughs> จีนอิสลามเลยส่งมาจากจีนหมดเลย
ครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเครื่องF5 800 วัตต์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้
แห้งแบบว่านี่เลยอ่ะ
ครับก็ เพิ่มหลายจุดนะเพิ่มที่กันน้ำน็อตสแตนเลสช่องระบายอากาศ ถาดรองอย่างที่ให้ดูนะฮะถาดรองน้ำมี slope น้ำไม่ขัง นะครับเสริมตูดเสริมใดแล้วก็แผ่นนี้ทำชิดมาขึ้นเนียบกว่าเดิมนะครับ โอเคเลย 26,500 บาทนะครับใครสนใจก็ 086-315-2145 นะครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ